สวัสดีทุกท่านวันนี้อยู่กับPotty Racer สักอย่าง เป็น map ที่เป็นเกมที่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ชอบมากๆ แต่ว่านี้กลับมาโหลดแล้วก็เล่นใหม่ โอเค ตอนแรกจะต้องบินก่อน กดอันนี้เพื่อบิน มันคือห้องน้ำบินได้ แล้วก็จมตาม step Money money Mission ตอนนี้จะต้อง target distance 2,000 จะต้องไปให้ถึง 2,000 ให้ได้ ส่วนอันนี้น่าจะได้แล้วมั้ง ส่วนอันนี้จะต้องความสูง 1,000 ถึงจะผ่าน อือฮึเรายังมีตังค์ไม่พอ อันนี้จะเป็น speed ตอนออก อันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นการเคลียร์รันเวย์ อันนี้ก็จะดาวเยอะขึ้นส้วมเยอะขึ้น ไฟเยอะขึ้น น้ำมันเยอะขึ้น XP เพิ่มเยอะขึ้น อันนี้ยังไม่มี อันนี้จะเป็นเจ็ต ซึ่งราคาแพงมาก อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเจ็ตเหมือนกัน ไปแล้ววู้ฮู้ว้าบอ๋อ ไฟคือพุ่งอึ๊บอึ๊บมิวพาวพาวอึ๊บบินพุ่งตกน้ำโดนผลักด้วย Continue โอเค ตอนนี้เราซื้อได้ คิดว่าเอา take off speed ดีกว่า แล้วก็นี้ไปหนึ่งยาวะ No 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 เออคิดว่าไฟควรเพิ่มนะ รันเวย์ก็น่าจะต้องบินขึ้นว้าไม่เจอไฟเลย เอ๊ะ มันมีตรงนี้ด้วยอัพ อ๋อ นี่อัปเกรด โอ้1,500สามารถซื้อของพวกนี้ได้ ส่วนนี้ก็ อะไรไม่รู้ แต่น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะมีประโยชน์ในอนาคต ไปเก็บคิดว่าเก็บตังค์ให้ถึง 1,000ดีกว่ายึบปึ๊บ ไม่มีไฟเลยเหรอ ไฟ มันก็คือห้องส้วมที่บินได้ คิดง่ายๆแล้วกัน เออไฟ ไฟ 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 ไปไหน เย่ตัง1,000แล้ว ต่อไปก็1,500เออ มี1,600ซื้อ เออ ต่อไป2,000 วู้ตอนนี้เริ่มมีเค้าโครงของเครื่องบินขึ้นมาหน่อยละ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ปั๊บป๊บปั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 ๊บ ปั๊บป๊บปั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 ๊บ บินไปไกลๆเลย โอ้โหคิดว่านี้ควร เพิ่ม1,200 500 500ต่อไปจะอัพดาวมันคือ XP ส้วมคือ money ส้วมคือตังค์นี่เอง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วSkibidi Toilet คือตัง เอาง่ายนั่นแหละ ว้าบ ปิ้วปิ้ว ปั๊มได้ money money วับปึ๊บ money money ฉันอยู่ไหน I want money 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 ปึ๊บวับพาวเดี๋ยวนะมันเริ่มตกแล้วแล้วมันตุ่ม คิดว่าต่อไปจะต้องอัปเกรด money 3,000โอเค ฮะ เคลียร์รันเวย์ก็คือทำให้รันเวย์มันไปได้แบบ smoothie 1,200 1,100ที่ว่านี้ ต่อไปเก็บตังค์ซื้ออันนี้เลยดีกว่า พุ่งไป เฮ้ย อ๋อ ตอนนี้ส้วมกลายเป็นส้วมเหล็กแล้ว เอ่ม มันงาดุ อืม อืม บินไปเลยมาเน่มาเน่มาเน่ เออ เออ เหมือนว่าเมื่อตะกี้จะเป็นฉากจบที่ปลาหมึกลากคนไปกินใต้น้ำ ไฟจะทำให้เราไปได้ไวไกลขึ้น เออ2,000ซื้อสิรออะไร ต่อไป5,000โอเค เค้าโครงของเครื่องบินเริ่มมาเยอะขึ้นแล้ว เมื่อกี้เห็นไฟแฮะเออนี่ได้ไฟละ ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บป๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ วืบปั๊บ ปั๊บป๊บปั๊บปั๊บเออผ่านไฟ ปั๊บปั๊บ ไฟ ไฟเออบินขึ้น บินขึ้น บินขึ้น ไฟ อ้าวอ้าวอ้าว5,000เฮ้ย ตอนนี้ได้ XP คูณ 3 แบบ triple อันนี้ก็คือถังน้ำมัน สำหรับ engine เหรอ ซึ่งเรายังไม่มี engine อะไรต่างๆนานาเลย ช่างมัน เอิมคิดว่า triple X X E X P Star ควรนะ รันเวย์เหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ารันเวย์มันช่วยอะไรได้บ้าง เหมือนกับว่าไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ ไม่ อือไฟ ไฟจะโฮ ปลาหมึกลากไปกินใต้น้ำ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปี โฆษณามันก็มาบ่อยจริงๆนะ 5,000แล้วต่อไปก็ซื้อ อันสุดท้าย wing เป็นปีกเครื่องบิน 5,000เหมือนกัน เออ อันนี้10,000โอเค ไม่ต้องแคร์มัน ราคา11,000โอ้ โอ้ รู้แล้วว่าถังน้ำมันคืออะไร เออ เราได้ซื้อถังน้ำมันยัง ยัง มันก็คือเจ็ตนี่เอง เหมือนว่าตอนนี้เราจะมีเจ็ตแล้ว ได้ตอนไหนก็ไม่รู้แต่รู้คือว่าตอนนี้เรามีเจ็ตแล้ว แย่จัง อ๋อ ที่เราปลดล็อกถังน้ำมันนี่เอง พุ่งไป จะตกแล้ว จะตกแล้ว ความสูง 150เท่าไหร่ไม่รู้ เราควรซื้อน้ำมัน มัน นางเงินไม่พอ เงินไม่พอ อัพมันนี่ดีกว่า โอเค ตอนนี้เรามีน้ำมันแล้ว อ๋อ boost นิดหน่อย อึ๊บ ไฟ ฟ้าว เฮ้ย อึ๊บ boost ขึ้น เออ เฮ้ยเนาะ boost ขึ้น boost ขึ้น boost ขึ้น วุบ วุบ พาว ผุมผุม ผิว โอเค น้ำมันหมดแล้ว ใช่ น้ำมันหมดแล้ว บินลง พาว พาว ยา ขึ้น อึ๊บ ลง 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 โอเค ปึ๊บ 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 เลเวล 4แล้ว ตก ตก ช่วยด้วย ปลาหมึกลากไปกินอีกแล้ว ตอนนี้เราสามารถซื้อสิ่งนี้ได้แล้ว อัปเกรดกลายเป็นเครื่องบินแล้ว เย่ ต่อไปก็ นี่มันคือแบบ มันก็ว่าจะเป็นท่าทางอันแรกที่เราสามารถซื้อได้ อันต่อไปก็คือ ลูปมิเนยูยัง มันจะเป็นการบินวนแฮะ เอา speed ก่อนแล้วกัน ไปเลย เดี๋ยวเราจะซื้อ speed คู่ ปั๊บ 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 ป๊บ ปั๊บ เมียวเมียว บุ๊บ ปุ๊บ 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 ปั๊บ ป๊บ วู้ฮู้ เอา ไปด้วย บิน อือ เอาหลบทำไมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ มานี่ ไฟ Fire the hole ฉันอยู่ไหน Fire the hole ของฉัน Fire the hole Fire in the hole โอ้เมื่อกี้เหมือนจะเสร็จภารกิจอะไรไม่รู้ด้วย ซื้อ loop สักอย่างมาเลย โอ้นี่ไงท่าทางอยู่ฝั่งซ้ายล่าง หมุน มันจะเป็นการเพิ่มตังค์นี่เพิ่มตังค์ปึ๊บปึ๊บ ม้วป่อง แล้วก็อาจจะเป็นการโกย โกยเออมันโกยได้ มันโกยได้ ว้าย เอ่มไฟ ไฟ ไฟ in the hole เหมือนว่ามันจะเป็นการหลบสิ่งของด้วย เมื่อกี้มันหลบ ด้วย Complete right battle plan คืออะไรไม่รู้ Perform C loop อ๋อ อันนี้มันคือไปจอดที่บนเกาะเหรอ มันมีเกาะด้วยเหรอเพิ่งรู้ เราควรซื้ออันนี้มาก่อน แล้วก็เอาเป็นว่า XP ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่200สำคัญ เอิม6,000 4,000 อันนี้ดีกว่า 1,200 3,000 1,200 3,000คิดว่านี้น่าจะสำคัญกว่ามั้ง ไม่รู้ ไปละ บืนบืนเงียบผง ชุบ ผงเผา บินมูฟโอ้โห ปั๊บสปอบสปีบสปับสปอบสปอบปอบปั๊มบลิงจงดิโอดิโอ สิ่งคงของสลิงคิงโคสลิงกิโกโกสกีลิโกว่ามันจะเป็นการโกยสิ่งที่อยู่รอบนอกด้วย แล้วก็เป็นการที่ทำให้ เครื่องบินตกด้วย แบบมัวแต่หมุนติ้วๆ น่าจะเกินแล้วแหละ เอ่มบินขึ้น Fire the hole ของฉันอยู่ไหน landing zone ตอนนี้เตรียมพร้อม landing เตรียมพร้อม landing เตรียมพร้อม landing เออ landing ได้แบบ perfect อีหลี ยูฮู เย้ภารกิจ landing เสร็จสิ้น แล้วเราก็มาเกิน 2,000 กิโลเมตรด้วย ส่วนความสูงเนี่ยยังไม่เสร็จ มันนี่มันนี่ อันนี้เต็มแล้ว เอ๊ะ Make sure to buy a full tank for your energy โอ้ โอ้โอ้ย Rocket Pod พามซื้อมาเลย เอิมเก็บตังค์ไว้ซื้อท่าหมุนอะไรไม่รู้ก่อน เหมือนกับว่ามันจะเป็นเหมือน jet boost อะ ว้าว ปุ๊บปุ๊บสปีดปุ๊บปุ๊บสปับซุปปุ๊บปั๊บปีปุ๊บปั๊บปั๊บเลยบุยฟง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  วับเซียวส่งววับส่งเลย เบน เบนขึ้น เออไม่เจอไฟเลย Fire the hole Fire in the hole yeah Fire in the hole Fire in the hole มัวฟองฟองฟองเฮ้ย landing zone พร้อมแล้ว อืบเออน้ำมันหมดแล้ว วู้ฮู้ เตรียมพร้อม landing เออ ว้าว ว้าวระเบิดมันก็คลัน ซื้อท่า กับหัว โอเค เตรียมพร้อมแล้วก็ แฟวกับหัวกับหาง หมุน หมุน อ๋อ มันมี delay ด้วย พูปพิซูพุปพับพุปปั๊บปุ๊บ ฟ้าวฟ้าวฟ้าวฟิวฟุ้งฟุ้งฟุ้งชาว เบน เบน สุสุสุ มันได้200 บาท อ๋อ 120ตอนนี้เราเกินแล้ว ภาพตอนนี้เตรียมตัว landing landing ให้พร้อม แล้วก็ perfect อีหลี นี่ทำอ๋อ นี่ไงเสร็จทุกภารกิจมันก็จะมาเต้นด้วย ว้าว เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสร็จทุกภารกิจ New Mission Unlock โอเค ได้ mission ใหม่ โอ้ คราวนี้กลายเป็นเครื่องบินแบบ เครื่องบินจริงๆแล้ว อู้ หมื่นพอดีเลย อ๋อ ใช้หมื่นเหมือนกันหมื่นต่อไป20,000กับ20,000อู้ อู้ โอเค โอเค เหมือนว่าตอนนี้เราจะอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ รอเครื่องบินแน่ๆเลย ว้าวฮู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ เออ ไม่เข้าใจปุ่มนั่นคืออะไร คิดว่า speed น่าจะต้องซื้อนะ ขอทำความเข้าใจกับปุ่มนี้แป๊บหนึ่ง มันคือปุ่มอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ อู้หูปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่โดนไฟเลย เออเออ โอเค เหมือนว่าภารกิจใหม่จะเป็น8,000 4,000 WW2 ไม่รู้อะ landing โอเค อันนี้ก็เหมือนกันแฮะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ไม่เข้าใจเลยอะไม่ใช่ไม่ค่อยอะแต่ไม่เข้าใจเลย ไม่ค่อยเข้าใจแฮะว่าปุ่มอันนี้มันคือปุ่มอะไรอะปุ่มขึ้นลงเนี่ย ตอนแรกมันขึ้นหรือลงนะช่างมันเถอะ สองปั๊บ อู้ดีขึ้น ฟ้าวฟ้าวฟูฟูฟู บูบแพว เออเออ มันมีอะไรบอกไหมอ่ะ มันจะไม่มี ยุบยุบ ฟอฟอฟิฟิวฟุ อ่ะช่างมันเถอะ บิน เหินฟ้า ก็บ้าแล้ว แย่ เอาใหม่ใหม่ วื้อเงี้ยเงี้ยชอ โอเค ตอนแรกมันขึ้นใช่ไหม ถ้าเกิดว่ากดลง ไม่รู้ เออ ไม่เข้าใจ สันคิดว่าเราควรที่จะ ต้อง Increase the probability of star increase the clash อันนี้ได้ money อันนี้จะได้ EXP ว่านี้นะ กลายเป็นส้วมเงินแล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้ อู้อู้อู้อ่ะอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วย อ่ะ อืม อืม อืมอืม อืม เดี๋ยวเก็บตังค์ให้ครบ10,000คิดออกแล้วได้เวลาชีวิตหมดแล้ว ตึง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  ตึงตึงตึงดึง มันนี่มันนี่ ปั๊บ ต่อไป20,000ไม่รู้ว่าช่างมันเกิด ได้เวลา test อ๋อล้อนี้จริงๆด้วย ยืบมันน่าจะทำให้ ถ้าเกิดว่าเราเก็บล้อตอนบินอาจจะทำให้เครื่องบินเราไวขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดล้อตอนบินอาจจะทำให้เราช้าลงก็ได้ คิดว่านะ ปึ๊บปึ๊บสปั๊บสป๊อป วู้ฮู้ เออ ถ้าเกิดว่าเราได้ปีกเครื่องบินแล้วเราก็จะสามารถบินได้ใช้น้ำมันได้เต้นได้ปกตินั่นแหละ อือฮึ เอ้ยยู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 โอ้ยู เผาเผา เว้อนี่นี่นี่เซียน มั้ง ปึ๊บขมัง เมื่อกี้ฉันพูดอะไรลงไปช่างมันเถอะ ตอนแรกคิดในใจว่าขมังเวทแต่ว่ามันดูไม่ใช่ช่างมันเถอะไม่ต้องแคร์ไม่ต้องแคร์ ปั๊บสป๊อป บืนบืน โอเค ไฟอยู่ไหน Fire the hole Fire the hole Fire in the hole ปุ่ม วูปุ่ม วูอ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 ูพุ่มพาว ซุปพุบหลบทำไมไม่รู้แต่หลบไปก่อน วู้ฮู้ อู้คราวนี้ไปไกลนะ ไปไกลอ่ะ ไปไกลสุดๆ ช่วยด้วย อ้าโอเค ไฟ Fire in the hole เออ กำลังตกแบบ perfect อยู่ ถ้าเกิดจะตกก็ตกไวๆไปเลย อย่างนี้เอียงนิด อุ๊บ ลงจอด ฮู้คลิปจบเพียงเท่านี้ไม่เลยต่อแล้ว Bye see ya.